ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผู้เขี่ยไข่ขางผู้ปิดแผล จะเจริญ ในธรรมวินัยนี้ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ อินทรีย์สังวร หน้า แปดสิบหก จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ ยี่สิบสี่ หน้าที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ข้อที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ภิกขุทั้งหลาย คนเลี้ยงโคที่ประกอบด้วยองคุณเหล่านี้แล้ว ย่อมเหมาะสมที่จะเลี้ยงโค ทำให้เพิ่มกำไรได้ ข้อนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลาย ภิกขุที่ประกอบด้วยองคุณเหล่านี้แล้ว ย่อมเหมาะสมที่จะถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในธรรมวินัยนี้ได้ฉะนั้น <coughs> ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้คอยเขี่ยไข่ขางเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ อดกลั้นได้ ละ บรรเทา ทำให้สิ้นสุด ทำให้หมดสิ้น ซึ่งความตรึกเกี่ยวด้วยกามที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งความตรึก เกี่ยวด้วยความมุ่งร้ายที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งความตรึก เกี่ยวด้วยการเบียดเบียนที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้คอยเขี่ยไข่ขางเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ปิดแผลเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้น สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ก็ไม่มีจิตยึดถือ เอาทั้งโดยลักษณะ ที่เป็นการรวบถือทั้งหมด และไม่ถือเอาโดยการแยกเป็นส่วนๆ อกุศลธรรมอันเป็นบาปคืออภิชฌาและโทมนัส มักไหลไปตามภิกขุ ผู้ไม่สำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์เหล่าใดเป็นเหตุ เธอก็ปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ เธอรักษาและถึงการสำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ปิดแผลเป็นอย่างนี้แล